สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ FairlyMoral นะฮะหรือว่าปื้มนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มากับคอนเซปต์รายการนะครับ นั่งดูแข่งอย่างเดียวแล้วมาเล่นครับผม โอเค ก็วันนี้นะฮะหลังจากที่เราบอกกันไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราจะมาเล่น Sanhok กันนะครับผม ก็จะเน้นหนักไปที่ Sanhok เพราะว่า Sanhok เนี่ยเราเจอคนแล้วก็เจอบอทเนี่ยได้เยอะนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นการเล่นและพัฒนาฝีมือได้เร็วนะครับผม แล้วผมบอกผมขอบอกต่อผมขอบอกก่อนนะครับว่า คลิปเนี้ยผมอัดไปแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่เอ่อใช่ครับคืออัดตอนเล่นไปแล้ว แต่คือตอนเล่นไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ตอนเปิดรายการครับ ตอนเปิดรายการกล้องมีปัญ <coughs> กล้องมีปัญหาครับผม ก็คือเวลาตอนเปิดรายการอยู่หน้าล็อบบี้เนี่ย มันกล้องมันจะค้างครับผมมันเป็นที่กล้องครับ เออแล้วแล้วกล้องมันจะแบบกระตุกกระตุกตอนแค่ตอนเปิดรายการอยู่หน้าล็อบบี้ครับ เออ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าตอนเล่นเกมเนี้ยไม่เป็นครับ ก็อันนี้ก็คือคลิปเปิดรายการนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าจอเกมค้างนะฮะ ก็คือผมผมเปิดสกรีนจอเกมไว้แล้วก็พับจอลงมา ซึ่งปัญหาเนี้ยจะทำให้กล้องผมไม่ค้าง เวลาอัดตอนหน้าล็อบบี้นะครับผม แต่ว่าตอนเล่นเกมปกติครับ ยังไงก็ฝากรับชมด้วยนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำการโดดกับใครก็ไม่รู้แล้วก็ อ่าจะลงตามเพื่อนนะฮะเพื่อน mark ไหนเราก็ไปนั่นนะครับผม โอเคสำหรับตอนนี้นะฮะ เอ้าเดี๋ยวผมไป mark ตอนไหนลบก่อน โอเค เราให้เพื่อน mark ไหมฮะเราให้เพื่อน mark เราให้เพื่อน mark ครับเรารอดูเลยครับว่าเพื่อนจะ mark ตรงไหนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่มีใคร mark มีคน mark มีคน mark แคมปองอีกแล้วนะครับผม แคมปองนี่ถ้าใครได้ดูคลิปแรกก็จะรู้ดีว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเค เราไปแคมปองกันนะฮะ อ่า เราลงมานะครับ เหมือนจะมีหนึ่งตี้นะครับผม โอ้อุ้ย โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย บนหัวเราประมาณห้าคนที่ผมเห็นนะครับ โอเค เราก็ลงกับเพื่อนใกล้ๆตรงนี้ ชิปพาย โอเค มีประมาณหนึ่งตี้ครับผม มา ขอปืนหน่อย ขอปืน ปืน ขอปืน โอ้โห มาถึงก็ปืนพก โอเค มา เกาะ อ่า โอเค คิว บี แซด เดี๋ยวพอเราได้ คิว บี แซด ปุ๊บ เราก็จะไปรวมกับเพื่อนนะฮะ ขออย่างเดียวครับ ตอนนี้ขอ scope โอ้โห ได้ดั่งใจนึกครับ เฮ้ย โอ้โห เอาดิ อย่างนี้เอาเลย อย่างนี้เอาเลย อย่างนี้เอาเลยครับผม เตี่ยหนึ่งน็อกไงหนึ่งน็อกเป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้โหสองน็อกรีเฟก วิ โอ้โห what the กำลังเท่ ไม่ได้ซ้ำเพื่อน เฮียไม่ได้ซ้ำเพื่อนโอ้โหมันชุบมันชุบคนต่อหน้า เฮ้ย
Three hours later.
เหมือนจะอุ้ยเพื่อนรอดว่ะ แต่ผมไม่รอดทุกคนไอ้ออกไอ้รออะไร อ่าหลังจากตาที่แล้วนะที่เดือดไปหน่อยครับผมตานี้ผมจะเล่น safe นะครับผมจะได้ของปุ๊บแล้วผมจะกลับไปหาเพื่อนจะไปรวมกับเพื่อนผมจะใจเย็นๆเพราะว่าเลือดมันร้อนไงแบบดูแข่งแล้วแบบเขายิงกันโหดมากแบบเลือดมันร้อนอยากบวกนะฮะ <laughs> ตานี้จะเล่น safe safe บ้างเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับโอ้โห มีคนเดือดแล้วเลือกไปหนันนะเราก็ตามไปเลยครับไปหนันฝั่งนี้นะ โอเค แล้วประเด็นคือกูโดดช้าครับ <laughs> โอ้โห ไม่แปลกนะครับที่จะมีคนแต่ยังไงเราก็จะลงกับเพื่อนนะผมตานี้ เอาแล้วครับผม โอเคบ้านนี้ไม่มีคนลงได้ อ่า มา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  มาตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนสองคนรอบๆเราเป็นเพื่อนสองคนนะฮะ โอเค ขอของหน่อยเถอะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะบอกว้าวเพื่อนเราไปยิงแล้วนะฮะจังหวะนี้เพื่อนเราไปยิงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราควรไปช่วยเพื่อนหรือไม่ โอเคเราจะตามเพื่อนไป คือตอนนี้เหมือนเราแยกกันคนละฝั่งนะก็คือมันอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้อุ๊ยโอ้โหดีของดีของดี โอเคคุณสามมาใส่ อันนี้ใส่นี่ดีกว่าเออ มา ไหนไหนไหน เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราขอดูนะโอ้เพื่อนเราอยู่ไกลนะเพื่อนเราแยกลงไปสีฟ้านะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว เฮ้ย นี่ไงโอ้โหก็มาซ้ำซ้ำก่อนเลยซ้ำก่อนเลยมาดิมาดิ มาดิ เข้าทุกเม็ดอะเมื่อกี้บอกเลย หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังนะหลัง มันอยู่ไหนวะ อ้าวเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งนะฮะ โห วันนี้กูเล่นห้าวจัดนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย โอ้โห มันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ มันขึ้นไปยังไงของมันน่ะ What the f กูขออีกตา หลังจากที่สองตาได้ดุเดือดเลือดเลือดกระโดด เลือดพล่านนะฮะก็ตานี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับโอ้ กูเห็นที่ลงแล้วกูปวดใจ ไป มาดูกันว่าตานี้เราจะดุเดือดเลือด เลือดพล่านยังไงเนี่ยไป มาณแคมป์อัลฟาเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่มีคนเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะเอาแล้วตานี้เหมือนจะเกมนานนะครับก็มาดีครับ แชมป์เลยหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยไม่มีคนที่แคมป์อัลฟานะฮะระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปกันไปยาวๆนะครับ โอ้โห ตานี้ผมจะเล่นคิวไม่ใช่คิวเอาแบเรล นี่คือปืน meta ของ pubg เลยนะก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะยิงยังไงนะฮะผมรู้ว่าเป็นปืน meta ของ pubg นะฮะแต่ว่าเป็นปืนที่คุมยากชิบหายนะฮะ นักแข่งเขาเล่นกันยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเล่นกันโหดมากเลยโดยเฉพาะแบบ พวกคูณสาม spray control อะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอด นะฮะ ประเด็นคือตอนนี้เราอยู่ใน วงอยู่แล้วด้วยนะแถมแบบกึ่งๆจะแบบแทบจะกลางวงเลยนะครับก็เลยแบบ เพื่อนก็เลยไม่ได้รีบไปไหนนะจังหวะนี้เราก็ฟาร์มกันไปยาวๆเรื่อยๆรอให้ full เลยนะครับ โอเค เฮ้ย อะไรอะ บอทเหรอ มันจะเป็นบอทนะฮะ น่าจะบอทหรือเปล่า โหแต่ของเอาเรื่องอยู่ ขโมยขโมยขโมยเพื่อน น่าจะเป็นบอทนะฮะ ตอนนี้ก็ ออกมานอกแคมป์อัลฟาแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนจะฟาร์มกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินเดินกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กลางวงอยู่แล้วนะครับ เราก็เดินฟาร์มละแวกนี้ไปเรื่อยเดินตามกับเพื่อนมานะครับ อุ้ย เอาแล้วไปดิครับเพื่อนไปอย่างนี้เราไปเลยครับ เอาแล้วครับผมสายบวก โหเสียงใกล้มากนะฮะเสียงใกล้มากจริงๆเสียงใกล้จะจัด อ่า เฮ้ยข้างหน้าเราเลยน่าจะตรงนี้เลยนะฮะ เฮ้ยบนเขาเหรอ เอาแล้วถ้าเฮ้ยผมเจอ น็อก อย่างเอา ซ้ำไปดิ ก็มาดิครับ ถามว่ากลัวไหมก็มาดิ หน้าไปที เมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงปืนมากกว่านี้นะในบ้านนี้อาจจะมีคน หรือเปล่า มาเฮ้ย อือหือโอ้โห มันน็อกด้วยนะฮะทุกคน โอเค เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ซูมด้วย เมาส์เกือบลั่นเอ้ยไม่ใช่เกือบแล้วมึงโอ้โหดีนะ reflex กูโหด เออเอาว่ะ แชมป์ว่ะแชมป์ว่ะตอนนั้นมันจะแชมป์เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเดินเพื่อนเดินเพื่อนโดนหรือเปล่า โอ้โหแม่งเอ้ย เห็นชุดนี้แล้วมันอดใจไม่ไหว อืมขอสักหน่อย เพื่อนยิงอะไรครับ เฮ้ยน็อกด้วยเหรอไหนไหนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอเค ไม่แน่ใจว่าบอทหรือคนนะฮะ เฮ้ย เอาแล้ว เจอ อันนี้น่าจะบอทหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะใครยิงอ่ะ เพื่อนเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว จากด้านหลัง ไปก่อน อ๋อมันจะเห็น ข้างบน แง่หลบเหรอหลบเหรอ เฮ้ยเพื่อนน็อกว่ะ เฮ้ย นี่ไง ความแม่นนี้มันอะไรกัน <laughs> โอ้โห เอาเรื่องนะเอาเรื่อง เสียงมอไซค์ ไหนอะ ไหนอะ มีเสียงมอไซค์มา ไปเจอ นี่ไง โอ้โหแม่งจุกแม่งจุกเจ็บจัดโดนสองเม็ด หลังเข่านี้เลยนะฮะมาก่อน มาให้เพื่อนดูนะฮะ น่าจะเป็นคนหรือเปล่าโมเมนต์แบบนั้นนะฮะเป็นไปได้ที่จะเป็นคน เฮ้ย มีรถมาใกล้ ไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจไอ้ชิบหาย <laughs> เหมือนว่าเราจะรอแบบเคลียร์หลังให้หมดหรือเปล่า โห วิ่งขึ้นเนี่ยนะเฮ้ย เอาแล้ว มีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนเราไปแล้ว คอย support เพื่อนแล้วกัน อยู่ไหนวะ เหมือนเพื่อนจะเจอนะฮะ เฮ้ย เฮียเฮียเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายแล้ว เอาแล้ว ทำไม เฮ้ย เพื่อนโดน เฮ้ย เรียบร้อยเพื่อนเอาน็อกสอง อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โดนซ้ำไปแล้วคนหนึ่ง What the เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วเดินเราเสียเปรียบ ชิบหายแล้ว หนีเอาตัวรอด โอ้ เรียบร้อย มันซ้ำเพื่อนเรา ชิบหายแล้ว กูโดนละ กูโดนแล้ว เฮ้ย เจอรถมัน น็อกไปดิ โอ้โห
แชมป์ว่ะแชมป์ว่ะตาหน้ามันจะแชมป์
โอ้ย หืมเกือบ อืมถือว่าตอนนี้ดูเดือดเลือดพล่านอยู่นะครับผม เหนื่อยเลย พอ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงแรกของคลิปที่ว่าเป็นการเปิดเนี่ยผมถ่ายแยกนะครับเพราะว่าตอนเปิดคลิปแบบสดๆเนี่ยผม ไม่รู้เป็นอะไรกล้องมันกระตุกนะครับแล้วก็ภาพภาพกล้องมันกระตุกอะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเราจะเดี๋ยวจะหาทางแก้ไขนะครับก็สุดท้ายก็ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ